ากจะกินแล้วก็ไปกัน อยากจะมันแล้วก็ไปลุย อยากจะคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ อยากจะพาเที่ยวไหนก็ไป อยากจะนัดกับใครก็มา อยากจะลั่นจะลาจะเที่ยวให้ทุกเขต เราจะลุยจะลองหัวเราะให้สุขใจ เราจะ
สวัสดีค่ะ ตีพามาที่ทุ่งเสลี่ยมค่ะ ตรงนี้เป็นวัดหลวงพ่อศิลาค่ะ หรือวัดทุ่งเสลี่ยมของเรานะคะและตีพาทุกๆคนมาที่นี่เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ชาวบ้านแถวนี้ หรือคนที่อยู่บริเวณที่จังหวัดสุโขทัยหรือทุ่งเสลี่ยมจะต้องมากราบไหว้ขอพรที่นี่ แต่ว่าเหมือนเดิมนัตตี้ไม่ได้มาเที่ยวคนเดียวแน่นอนนัตตี้มีผู้ร่วมทริปกับนัตตี้คนหนึ่งซึ่งมีดีกรีถึง ด็อกเตอร์อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร เดี๋ยวนัตตี้จะเชิญแขกรับเชิญของเรานะคะ พี่หมอจอจีพี่หมอ พี่หมอครับ
จ้า อยู่ไหนอ่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับ
อ้าวอยู่นี่เหรอ เออ
โอ้ไม่ไหวเลยมาช้าแล้วยังมาไม่ถูกอีกใช่ไหมพี่
ขับรถมาเรื่อยๆบรรยากาศมันดี
นี่ เราเปิดรายการแล้วพี่
อ้าวเปิดแล้วเหรอ
เปิดรายการแล้วค่ะ
อุ้ยตายแล้วพี่เข้าทันไหมเนี่ยเข้าทันไหมก็ต้องทักทายกันดิ
ใช่ค่ะ สวัสดีกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
พี่หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนัตตี้ด้วย
ค่ะ ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่วัดหลวงพ่อศิลา หรือว่าวัดทุ่งเสลี่ยมนะคะ
ครับ
ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ พี่หมอก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
จะมีหลวงพ่อศิลาประดิษฐานอยู่ที่อ่าอุโบสถเขาเรียกว่าโบสถ์ใช่ไหมคะ
ครับในมนดบใช่ไหมมนดบ
อ่าเป็นมณฑปนะคะ อยู่ด้านหลังของเรานะคะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์
เขาบอกว่า เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยและก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเคารพ
ใช่ค่ะ เคารพนับถือใช่ค่ะ
ศรัทธาท่านมาก นะฮะ
เราผ่านมาเป็นไปไม่ได้ที่เราจะผ่านไป
ถูกต้อง
เราก็จะต้องมาที่นี่แล้วนัตตี้ก็เชิญพี่หมอนะคะ
ครับ
มาร่วมทริปกับเรา แล้วก็ไปกราบขอพร
เขาบอกว่าถ้าใครมากราบที่นี่มากราบหลวงพ่อแล้วจะกลับไปรวยทุกคน
ค่ะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรากลับไปเราก็จะรวยเป็นมหาเศรษฐีค่ะพี่หมอ
นะฮะ เอ้ยคุณผู้ชมอยากรวยไหมฮะ ถ้าอยากรวยแบบน้องนัตตี้
ถ้าอย่างนั้น
หรือว่ากำลังจะรวยอย่างผม เดี๋ยวเราเราเข้ากันไปกราบหลวงพ่อกันเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเอ่อพี่หมอคะงั้นนัตตี้ขอถามหน่อยว่าพี่หมอว่างใช่ไหมเนี่ยถึงได้มาเข้าร่วมร่วมรายการ
ฮะ โอ้ไม่ว่างก็มาได้ รัดคิวให้ได้รายการนี้เขาดัง
ตอนนี้พี่หมอมีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีนะฮะหลวงคออ่าหลวงคอ <laughs> หลวงตากลับมานะจังนะครับ ในช่องของ
ค่ะ
PSI หนึ่งร้อยหนึ่งหกศูนย์นะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งหกศูนย์นะครับ เป็นช่องของฟ้าให้ทีวี
อืม
นะฮะแล้วก็ทางเอ่อผลงานเก่าๆก็มีจะเป็นเคเบิลนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคดีเด็ดและละครทางช่องเจ็ดนะฮะช่องสามก็มีคนหัวหมือตอนนี้ก็นำมา
อ ม
rerun กันใหม่
อ
ก็ฝากชมด้วยนะครับ
ืม
และที่สำคัญฝากไว้ด้วยนั่นคือทีมงานของพิมานมาศฟิล์ม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผลิตรายการนี้นะฮะแล้วก็ผลิตละอ่าละครเรื่องหลวงตากลับมานาจัง
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าเรื่องเนี้ยหากันขี้แตกขี้แตนกระจัดกระจายกันเลยคุณผู้ชมไม่
อันนั้นท้องเสียแล้วมั้ง
เหรอต้องพลาดชมไม่ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้อยากจะรวยแล้ว อยากจะไปกราบหลวงพ่อแล้วน้องนัตตี้
ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนัตตี้จะพาท่านผู้ชมแล้วก็พาพี่หมอนะคะ
พร้อมไหม
ไปกราบขอพรด้านในกันนะคะ
ครับ
ไปพี่หมอไปด้านหลังเลยค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ โอ้ยใหญ่โตโอฬารจังเลย อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้ดอกไม้ค่ะ
อ๋อจะอันดับแรกต้องพาไป
ใช่มาบูชาดอกไม้ก่อน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนอืม
ปกตินี่เราจะเห็นเขาทำบุญเนี่ยจะเป็นบริจาคโลงศพจะเป็นกระดูกใช่ไหมพี่หมอ
โอ้โอ้ยอย่างเงี้ยไปไปทุกวัดจะต้องเจอทุกวัดเลย
เออนี่เยอะมาก
ครับ
แล้ว
อันนี้ถ้าคือถ้าถ้าแบบตัวแบบเนี้ยมันเหมือนตลกอะถ้าที่ที่ไหนดังปั๊บเขาจะมีตัวก๊อปปี้
ค่ะพี่ อ่ะ
ฮะและเอาอุ้ยแล้วตัวเนี้ยฮะ
พี่หมอทำไมมีอีกตัวหนึงอะ
อ๋อสงสัยตัวนี้จะดังแล้ว
หน้าคุ้นๆน่ะเหมือนเลย
เอ้ย
ใช่เลย
อ่างใช่ไหมเนี่ย ดุมดุยอืมสายตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวตัวนี้
ตัวไหนตัวปลอม ตัวไหนตัวจริง
ต้องแยกไม่ออกแล้วตัวไหน
เอาละ
เดี๋ยวมันหยุดมันก็เหนื่อยเองมาเราหนีไปเถอะ
อ๋องั้นเราไปเถอะ
อ่าโอ้ยตึงตึงดูเตอมึงอ่ะ โอ้ยไม่แหลมเลย
ดุมดุยใช่ไหมเนี่ยดุมดุยใช่ไหมเนี่ย
ดุมดูเอง
อ๋อมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
โอ้ย มาทำบุญนั่นดิเออ
เหรอ
ไปที่ไหนก็เจอ
เจอเยอะนะเราเนี่ย
เจอ
เออ
ไปที่ไหนก็ต้องเจอ
เจออ่าง
เพราะว่าเป็นคำสั่งของผู้กำกับ เออ
อันนี้เขาพี่ดุมดุยแล้วเหรอ
เอ้าก๊อปปี้เนี่ย
เออ
เออ มาทำบุญที่นี่ หลวงพ่อจีลาท่านสั่งจิตมาก
อ๋อ
ท่านบอกว่าคราวหน้า เดี๋ยวรายการผีให้อ่างไปทำ
ใครใคร
เออ รายการผี
ใคร
ฮะ
ใครบอกให้พูด
โอ้ย ดูจะภาพดีวิ่งหนีผีได้ไหมอ่ะ โอ้ย
อ๋อ อันนี้คือดุมดุย
ครับ
อืม
เออ
ตุ๊กแกเนี่ยตกลงก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำบุญต่อ
เออ
อ่ะ ดูแลพี่พี่ชายให้ดีนะ
ได้ได้ เดี๋ยวทำหน้าที่ต่อก่อนนะ
อ่ะน้องนัตตี้พาพี่ไปไปทำบุญต่อดีกว่าอ่ะฮะ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีจ้า
เอ้า ใครอีกล่ะเนี่ยพี่หมอ หน้าคุ้นๆไหม
อ้าว ใครเนี่ย
อ๋อยายกาแฟเองจ้า
โอ้ย ที่อยู่ในละครเรื่องหลวงตามานะจังไง
จ้า ใช่จ้า
อืมมาทำอะไรที่นี่อะยาย
อ๋อ มาช่วยพี่เขาค่ะ มาเป็นเพื่อนพี่เขา
เรียกเขาว่าอะไรนะ
ว่าพี่
เป็นพี่เราเป็นน้อง
แต่เป็นน้อง
นี่เราเหมือนยายเขานะเนี่ย <laughs> แหมจริงเลยเชียว อ่าเอาดอกไม้ทุบเทียนไปไหว้
บูชา
หลวงพ่อที่ไหน
เออเดี๋ยวเราบูชาทำบุญ
พ่อด้านในค่ะ
อ๋อด้านด้านในเลยเหรอฮะ
ค่ะหลวงพ่อศิลาค่ะ
อืมครับแล้วนี่ถ้าทำบุญเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่จะทำบุญนะคะ
อ๋อตามกำลังศรัทธา
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะมาทำบุญนะฮะ อยากจะเดินทางมาเที่ยวสุโขทัยนะครับ มากราบไหว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็
เอาดอกไม้ธูปเทียนเนา
ดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
ะแล้วก็ทำบุญกัน
ครับ
น้ำมันด้วยก็ได้นะคะ
โอ้น้ำมันนี่คืออะไรฮะ
น้ำมันเติมตะเกียงค่ะ
โอ้เพื่อความสว่างไสวัยของชีวิตนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ครับ อ่า วันนี้เราโชคดี อะน้องตี้ใส่ไปก่อนนะ
พี่ขาม
เอา
ช่วยทำบุญลูกชายอ่างด้วย
นี่ลูกชายหรือจับลูกใครมาเป็นตัวประกัน
ลูกชายอ่าง พูดนิดเดียวจะเอาไปคืนแล้ว
ทำไมพูดว่า
เดี๋ยวแม่งร้อง เอาไปคืน
โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อศิลาด้านในกันนะคะ
จะไม่ร้องเลย
ครับนะครับคุณผู้ชมครับ
อยากจะกินแล้วก็ไปกัน อยากจะมันแล้วก็ไปลุย อยากจะคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ อยากจะพาเที่ยวไหนก็ไป อยากจะนัดกับใครก็มา อยากจะลั่นจะลาจะเที่ยวให้ทุกเขต เราจะลุยจะลองหัวเราะให้สุขใจ เราจะกินจะเที่ยวกันไปให้สุขี เราจะคุยแต่เรื่องสุขสันต์เราจะมันแต่เรื่องดีๆ มากับนัตตี้นัตตี้นัดเดทเราจะเฮจะฮาจะบ้าให้สุดใจ เราจะไปก็ไปให้ถึงให้ทุกที่ เราจะทำแต่เรื่องสังสรรค์ เราจะนัดทำเรื่องดีๆ มากับนัตตี้นัตตี้นัดเดทก็มากับนัตตี้นัตตี้นัดเดท
เป็นไงคะพี่หมอ
โอ้โห มีความสุขใจมาก ตั้งแต่เดินเข้ามาในมณฑปท่านแล้วอะน้องนัตตี้
ค่ะ รู้สึกว่ามีความเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วเวลาเราขอพรก็
อืม ครับ
เรารู้สึกว่าท่านแบบประทานพรให้เราเต็มที่เลยไหม
อ่ากลับไปรอบ
ต้องสำเร็จไหม
สำเร็จแน่นอนกลับไปรอบนี้นะการงานเจริญรุ่งเรืองพี่ขอไว้แล้ว
ค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตอาชีพและการงานทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
และนี่แหละน้องนัตตี้นี่น้ำมัน
ใช่ค่ะ
เราเอาไปทำอะไรฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ
อื มมันมีเอ่อเขาบอกว่าถ้าคุณมาที่วัดมาทำบุญทุกครั้ง ถ้ามีโอกาสไปเติมน้ำมันตะเกียง แล้วจะทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรือง
ใช่ค่ะ
นะฮะ สว่างไสวัย
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็กราบขอพรกับหลวงพ่อศิลาเรียบร้อยแล้วแต่พี่สังเกตไหมว่าหลวงพ่อศิลาเนี่ยท่านจะเป็นปางนาคปกขัดสมาธิ
ครับ อือฮึ ฮะ
อ่าเป็นพระที่มีความสง่าแล้วก็สวยงามมากนะคะ
ครับเรียกว่าการถ้าถ้าพูดถึงการสร้างกันสมัยก่อนเนี่ยโอ้เป็นงานที่ฝีมือประณีตมาก
แล้วที่มหัศจรรย์ที่สุดทำไมถึงเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เลยพี่
เพราะอะไรฮะ
อ่าชาวบ้านแล้วก็มีพระนะคะเข้าไปพบท่านที่เอ่อถ้ำเจ้าราม
อืม
ก็เลยอัญเชิญจากถ้ำเจ้ารามเนี่ยค่ะ
ครับ
มาที่วัดทุ่งเสลี่ยมของเราแห่งนี้แหละค่ะ
โอ้ มาประดิษฐานไว้ที่นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อเลยกลายเป็นคู่วัดเขาเรียกว่าวัดคู่อำเภอคู่จังหวัดไปเลยนะอืม
ใช่ค่ะทุกคนก็ให้ความเคารพเป็นพระศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าองค์องค์หนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะที่อ่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านนับถือ
อ่า
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมากราบไหว้นะครับ
แล้วก็ศรัทธา
ก็ตรงมาที่วัดทุ่งเสลี่ยมได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาพี่หมอนะคะ
นะครับ
ไปเติมน้ำมันตะเกียงกันนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ
ฮะ ครับไปอยากไปแล้วอยากสว่างสวัยรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปด้วยเลย
ไปคุณผู้ชมเชิญครับ
ค่ะ
ไปเติมน้ำมัน
เชิญค่ะ โห พี่หมอ
จ้ะ
อิ่มบุญมาก ๆ เลยค่ะ
พอได้เทน้ำมันตะเกียงไปแล้วมันก็มีความสุข
ใช่ค่ะพี่หมอแล้วก็
นะฮะเหมือนว่า ตอนนี้ความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรืองเหมือนกับไฟที่อยู่ในตะเกียงมันรอเราอยู่ข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่น้องนัตตี้ที่น้องนัตตี้เกริ่นให้พี่ฟังในมณฑปเกี่ยวกับองค์หลวงพ่อศิลาเนี่ย พี่ชักสนใจแล้วพี่อยากจะรู้ลึกกว่านี้แล้ว
ค่ะพี่หมอ ถ้าพี่หมออยากรู้ข้อมูลหรือประวัติของวัดทุ่งเสลี่ยมจริง ๆ โดยละเอียดเนี่ยนัตตี้มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งค่ะ สามารถให้ข้อมูลพี่หมอ
เอาแบบรู้ลึกเลยนะ
รู้ลึกแน่นอนค่ะ
ประวัติเก่าเลยนะ ดั้งเดิมเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นัตตี้เชื่อว่าท่านผู้ชมก็อยากรู้เหมือนกันว่าประวัติของหลวงพ่อศิลา มีความเป็นมายังไง
โอ้โหนี่แสดงอย่าบอกนะว่ากำนันจะมาบอกพี่เองเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครล่ะ คนในพื้นที่อ๋อคนในวัดก็ต้องเป็นมัคทายก
ไม่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอ๊ะใครอะ
ถ้าพี่หมอเขายังเดาอย่างนี้นะคะนัตตี้เชื่อว่าถึงเย็นพี่หมอก็เดาไม่ถูกค่ะ
สับเปลือจุน
ไม่ใช่
ใครอะ
ปะเดี๋ยวนัตตี้จะพาพี่หมอไปค่ะ เดี๋ยวพี่หมอเขาจะอึดอัดตายละ
ใครนะ
นัตตี้นัดไว้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อืม
ตามนัดมาค่ะ พี่หมอ ไม่ต้องเดาแล้ว
หรือ
ไม่ต้องเดาแล้ว
หลวงตาจุน
ไม่ไม่ไม่ท่านรออยู่ท่านรออยู่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เปล่า ไอ้ชัย ไอ้ชัย